หน้ากากหมูพี่น้อง สองโลกว่า ร้อยห้าสิบแปดบาท แม่ฉันจัดการชำแหละปลา โอนไปแล้วหากระเด้งเด้ง
บ่
ใส่เวลาโดนขนาดร้อยห้าสิบแปดบาทสองโลกว่า
โอนไปนี่
โอนร้านค้าแล้วเนาะ
บ่
บ่ได้เดี๋ยวนี้เขาบ่ถือเงินสดกันดอก ขี้คร้านไปธนาคาร
บ่
ใช้ระบบโอนใส่ธนาคารเลย
วิ่งแบ่งโลด
อืมโอนไปก็โดนแล้วหาก็บิงแบ่ง
มันจะเก่าเด้
<laughs> มึง เออ มันหาก็มาเตือนข่อยว่าเงินออกจากบัญชีน่ะนะ
อือ
นั่นน่ะ วิ่งแบ่งวิ่งแบ่งเถอะ ปลาสวายสามตัวปลาดุกสี่โล ก็ถือว่าตลาดบ้านเฮาตลาดบ้านเฮามันแพง
อืมมันแพงอีหลีล่ะ
โลเจ็ดสิบห้าบาทผุ่นบ้านเฮาอ่ะ
บ้านเฮามันอันใดมันก็แพงดอกแม้แต่ผักก็ยังแพง
อ่า อ่า ไปแล่นไปข้าวเดียวอันวังแขมาใกล้ๆนึง
อืม
จ้องลองจ้องลองไป เฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงไว้ยามนั้นก็เอาออกมาเฮ็ดกินง่ายๆ
โลจักบาทลูก
โลละสามสิบห้าบาท
สบาย เนี่ย
อืม
มันคือถือซะล่ะ
เอาก็ยังว่าอีหยัง
แม่ก็นึกว่ามันแพง
เฮ้ยโลสามสิบห้าบาทบางแขมอ่ะ
อือ
ถ้าแถวถ้าแถวบ้านเฮาก็โลละสี่สิบบาทอีหยังจังซั่นก็ว่าไป
อืม
โลสี่สิบบาทโลห้าสิบบาทบ้านเฮาแล้วแต่แต่ถ้าเป็นวังแขมน่ะมันถูก ขนาดอยู่แมคโครยังโลละสี่สิบบาทแพงกว่าวังแขมพุ่นนะ
อืม
มันมาตามช่วงบางทีมันก็บ่มี ว่าบัดนี้ฮู้แล้วล่ะใส่อยู่วังแขมมันมีแต่ก็ยังว่านั่นล่ะมันก็ต้องเบิ่งว่า
อืม
ช่วงเขาไปมันมีให้ขายบ่มันบ่ได้มีตลอดอะนะ
อืม
คนเฮ็ดมันก็หลายเนาะ
อืม
แต่ถ้าแน่นอนที่สุดเลย แมคโคร
จกออกมาเคี่ยวออกมา
อืม
บก
เทละตัวหรือไง
เคี่ยวออกมาบก
อืม
บกขึ้นแห้งหลายคมมันก็สิแซ่ในหน้าผาก
เอาใส่หน้าผากอีแท้นะ
บ่
โอ้ ยังไม่ยกสูงหลายเท่านั้นน่ะ
ปกจังซี่ที่แรกก็ยกจังซี่ล่ะจะแม่นหน้าผาก
เออ เกือบเม็ดใส่หน้าผากเจ้าของ <laughs> อยู่ซื่อๆก็ไปหาฟันหน้าผากเจ้าของ <laughs> ยายเอ้ย
<laughs>